จารย์ก่อนตอบนิดนึงดีมากเลยหุกกลมหมากับหุกกลมหมูเลียเหมือนกันไหม
ใครตะไคร้มาดู
นิดนึงนิดนึงแม่อันนี้ดีดีมากเลยเดี๋ยวมันจะผ่านไป
หมาหมาหมูหมูเลย
อ่า
คนละหุก่มกัน
ครับ
อะไรเนี่ยหุก่มตัวเดียวกันหรือไม่
ไปโดนหมูที่ตลาดเนี่ยต้องล้างน้ำดินไหม
คนละตัว ไม่ต้องล้างปกตินี่แหละ
ไม่เกี่ยวนะ อ้าวครับครับครับไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยว่เพราะไม่มีคำสั่งไหนเลย
ส วนหมานั่นหุก่มคือน้ำลายมัน
ครับ
เพราะงั้น ไอภาชนะเดี๋ยวก่อน
ไหนเอาปากกามาสิ
ตอนนี้อาจารย์นมัด
ครับ
ตามสถาบัน ตามโรงพยาบาล หรือตามห้าง
อืม
สรรพสินค้า
ครับ
เขาก็จะมีร้านอาหารที่จัดไว้เป็นอะไรนะ
ล็อกเลย
เป็นโซนน่ะโดย
โซนช้อนฮาลาล
คือบางส่วนใหญ่แล้วใช้รวม
อืม
ก็มีทั้งร้านมุสลิมไม่ใช่มุสลิมจานกับชุดนั้นช้อนกับชุดนั้นหลายคนก็ไม่สบายอกสบายใจว่าเอ๊ะ ไอจานที่มันรอยใส่หมูมาเนี่ย
อืม
แล้วก็มันจะมาใส่ข้าวหมกร้านแขกก็ใช้จานเนี่ยนี่แหละ
อืม
เดี๋ยวพอข้าวหมกเสร็จมันก็ไปใส่ข้าวหมูแดง
อืมอืม
ข้าวหมูแดงเสร็จจานนั้นก็ล้างมาแล้วก็เอามาใส่อะไรข้าวมันไก่ของเราอะไรนั้นแล้วมันจะกินกันซ้อเลยเนี่ยหลายคนก็ไม่สบายอกไม่สบายใจ เพราะว่าเราเคยเข้าใจว่า ทั้งหมูทั้งหมาหูกลมเดียวกันใช่ไหม
อืม
ก็ต้องล้างน้ำดินด้วยเวลาโดนหมูแต่จริงๆแล้วไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวนะ ครับ
ที่ต้องล้างน้ำดินก็คือน้ำลายหมา
ของสุนัขครับ
ส่วนเรื่องหมูก็ล้างให้สะอาดปกติ พอล้างให้สะอาดปกติก็ถือว่า
ซอแล้ว
แต่ว่า เดี๋ยวดูนะถ้ามันมีคราบมันๆอยู่เนี่ย
เดี๋ยวนี้มันเขาจะมีไอ้น้ำยาอะไรต่ออะไรเขาจะไม่ค่อยมีคราบเราก็ว่ากันง่ายๆส่วนมากก็จะสะอาดกันแหละว่า
<laughs> มันยังมีร่องรอยมันอยู่ก็อย่า ใช่เขาจะลงน้ำร้อนก่อนนะน้ำร้อนล้างคราบลงน้ำยาลงอะไรต่ออะไรไปหรืออย่างเงี้ยเป็นเพื่อนกัน
ครับ ครับ
มุสลิมกับกาเฟรเป็นเพื่อนกันแม่ เพื่อนกันก็กินน้ำแก้วเดียวกันเนี่ย
ครับ
ไอ้นั่นอยู่แทะหมูปิ้ง เสร็จแล้วก็นี่เลยอาจารย์นมัดพอแทะหมูปิ้งกับปึ๊บเลยกินน้ำต่อ คราบนี่ยังอยู่นี่เดียวเลยนี่แหมพอเราเองมาเนี่ยประทับรอยเลยนะซีกันเพื่อนกัน นะครับ เพราะงั้นอย่างในกรณีอย่างเงี้ย เลี่ยงหน่อยเลี่ยงหน่อยถึงแม้ว่าจะไม่ได้หมูโดยตรงแต่ว่าไอ้ รอยหมูมันยัง มาเลี่ยงหน่อยนะ